มีคำถามมีคำถามเข้ามา ทาวน์โฮมที่หน้ากว้าง ห้า เมตร จะสามารถจอดรถยนต์คู่กัน สอง คัน ได้จริงหรือเปล่า เฮ้ย โอ้ย นี่เป็นคำถามที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็เคยมีความข้องใจอยู่เหมือนกันว่า เฮ้ย ห้า เมตรเนี่ยจอดรถ สอง คันมันได้จริงๆเหรอ ก่อนที่จะตอบคำถามนี้นะคะ ไปหาข้อมูลมาว่าในเรื่องของข้อกฎหมายข้อกำหนดเนี่ยเขามีระบุไว้ด้วยนะสำหรับที่จอดรถที่เป็นมาตรฐานสำหรับทาวน์โฮมนะคะ อันนี้สำหรับที่จอดรถหนึ่งคันก่อนนะ ก็คือจะต้องมีความกว้างคูณยาว ความกว้างก็คือความกว้างของพื้นที่จอดรถเนี่ยไม่น้อยกว่า สองเมตรสี่สิบเซน ส่วนความยาวก็คือความลึกของโรงรถจากประตูรั้วไปถึงตัวบ้านเนี่ยก็คือไม่น้อยกว่า ห้า เมตร แล้วก็การวัดระยะตรงนี้นะคะ วัดระยะระหว่างเสานะคะ ระหว่างเสาไม่ใช่วัดความกว้างเต็มพื้นที่ต้องวัดระหว่างเสาด้วย แล้วยังไม่พอนะ ต้องมีพื้นที่ว่างด้านข้างอีกข้างละ เจ็ดสิบ เซนด้วย เพื่อที่จะสามารถเปิดประตูขึ้นลงรถได้อย่างสะดวกนั่นเอง อันนี้คือข้อกำหนดตามกฎหมายสำหรับที่จอดรถหนึ่งคันนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูคำถามของเรา ทาวน์โฮมที่หน้ากว้าง ห้า เมตร จอดรถได้ สอง คันจริงๆเหรอ ก็ต้องบอกว่าในทางปฏิบัติจริงเนี่ยทำได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้รถยนต์ที่เป็นรถยนต์ขนาดเล็กทั่วไป หรือว่าประเภท อีโคคาร์ นะคะ ก็คือ sizing มิติของตัวถังเขาเนี่ยจะอยู่ความกว้างอยู่สักประมาณเมตรหกสิบถึงเมตรเจ็ดสิบเซนอ่ะ อันเนี้ยจะสามารถจอดคู่กัน สอง คันได้ ส่วนความยาวความลึกของตัวรถกับบริเวณโรงรถเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ปัจจุบันนี้โอ้โหหลายคนเห็นปัญหาน้ำท่วมน้ำขังเนี่ยอยากใช้รถ เอส ยู วี ที่มีความสูงมากขึ้น แล้วก็จะเป็นรถที่คันใหญ่มากขึ้น เป็นรถที่สามารถใช้กับครอบครัวขยายได้ดียิ่งขึ้น เป็น เอส ยู วี หรือว่าบางคนอ่ะทำทำมาค้าขายด้วยใช้รถปิกอัพ ใช้รถกระบะสำหรับส่งข้าวส่งของได้ โอ้โห รถพวกนี้มิติความกว้างเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ โดยส่วนใหญ่เขาก็จะกว้างสักมากกว่าเมตรแปดสิบเซนเลยทีเดียวแหละ อ่ะ ปัญหาเกิดค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้รถประเภทนี้นะคะ สามีภรรยาใช้รถประเภทนี้เหมือนกันเลย จะเอามาจอดคู่กันในทาวน์โฮมหน้ากว้าง ห้า เมตร ทำได้ไหม ทำได้ค่ะ แต่คุณจะไม่สามารถลงจากรถได้ เพราะว่าเปิดประตูไม่ได้ ต้อง เปิดกระจกแล้วก็ปีนออกมาทางหน้าต่าง โอ้โหไม่ใช่ ไม่ใช่ มันทำไม่ได้ค่ะ แต่มีวิธีที่จะทำได้ก็คือ คนหนึ่งคันใหญ่ อีกคนหนึ่งก็ต้องใช้อีโคคาร์ใช้รถยนต์นั่งขนาดเล็ก อ่า อันนี้จอดคู่กันได้ค่ะ แบบใหญ่หนึ่ง เล็กหนึ่ง ก็ยังพอไหวอยู่นะสำหรับโรงรถของทาวน์โฮมที่หน้ากว้าง ห้า เมตร นั่นเอง